โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blood samurai สองนะครับ แล้วก็ Blood samurai สองมีอัปเดตนะครับเนี่ยครับข้างหลังผมเลยครับนี่อัปเดตสดๆร้อนๆนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นกับตา ก็คือซากปรักหักพังนะครับ อย่างที่สองก็คือมีบอสเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือมีเกาะแล้วก็มีท่าใหม่นะครับ คือเกาะกับท่าใหม่เนี่ยที่ผมเนี่ยครับผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายชุดเกราะนะครับ แล้วก็ส่วนแค่หมูจะอธิบายท่าดาบนะครับท่าดาบนะครับ โอเค ก็คือ อ่า ชุดเกราะเนี่ยมันมี มันมี มันมี stamina กับเลือดอ่ะร้อยสี่สิบเท่ากันนะครับ แล้วส่วน drop ของจากบอสอ่ะห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคแค่หมูต่อเลย
ดาบก็พอตีจะตีลดครั้งละหนึ่ง stamina ครับ damage หกก็ drop จากบอสสามเปอร์เซ็นต์
ครับผม ก็ตีบอสครั้งนี้มันตีได้ มันตีทีกับตีตีเดี่ยวได้นะครับ โอเค อ่าสร้างตีเลย ก็คือคนที่ปาร์ตี้อ่ะ คนที่คนที่แบบเป็นหัวหน้าตี้อ่ะ ให้ให้เป็นคนกดนะครับมันถึงจะไปได้นะสำหรับคนที่เป็นทีมอ่ะ นะ เดี๋ยวผมเขียนผิดแป๊บนึง โอเค นะครับ แอดตามเลยนะครับ โอเค ถ้าคุณมาหน้าตรงนี้ครับเนี่ย หน้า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 ประตูนะครับ แล้วก็เดินตามผมมาเลยนะ ก็การไปทีนึงก็เสียประมาณหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยบาทตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยเยนหรือเปล่า โอเค การสู้บอสก็ไม่ค่อยยากนะครับ แค่มีเทคนิคนะครับ โอเคครับผม แล้วเวลาแบบของที่ drop แบบมันแล้วแต่ดวงนะครับ แล้วแต่ดวง โอเคครับ
คือเราต้องตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคดีไปเลยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค กดไปเลย มันจะว้าไปอีกแมปหนึ่งนะครับ โอเคครับผม นี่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 คือ ถ้าชื่อหายคือวาร์ปนะครับผม โอเคเนี่ย warp แล้ว warp แล้วใช่ผม warp ไหม
warp ครับ warp ครับ
โอเค อ่ะเมื่อคุณถึงนะครับ คุณก็อย่าลุกอย่าเพิ่งลงไปนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ แอตตี้ก่อนนะ แอตตี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่
ถ้ามากับเพื่อนครับถ้ามากับเพื่อนแอตตี้
ครับ ใช่
แต่ว่าถ้ามาคนเดียวก็เปิด cast ก็ได้ครับ
นะครับ ก็แนะนำก็ให้เปิด clan นะครับ จะได้ค่าเร็วๆนะครับเอาแค่หมูชวนไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
อืมมีไหมเห็นไหม โอเค
นี่โอเค
ว่าเตรียมท่าดาบโอเคครับมันจะมีฟินิกซ์นกฟินิกซ์มานี่ นะครับก็ตีเลยนะครับ อ่า โอ้โห ก็ทิกทิกก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือกิ้งไปตีนะครับปกติเลยนะครับผม พลาดนะครับ กิ้งไปตีกิ้งไปตีนะครับ หรือแม่คุณก็กันค้างไว้ครับแล้วก็คลิกขวานะครับเนี่ย
กันค้างกดคลิกซ้ายรัวๆก็ได้ครับ
เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับมันก็จะสตาร์ทแล้วก็ตี
แล้วก็หัน
combo ไปเลยนะครับ ประมาณนี้ แต่แม่คุณมาจุด bug ก็ได้ครับเนี่ย ให้มัน bug ออกมาตรงนี้ครับแล้วถ้ามันเดินมาแล้วก็ตีอย่างเงี้ยครับตีทะลุ เนี่ยมันมันกันเก่งเห็นไหม อัปเดตใหม่มันกันเก่ง เดี๋ยวผมหิวก่อน
เรา คลิกขวาได้ครับ
ตัวแนะนำนะครับผมอย่าลืมซื้อพวกของเบนเดงเบนเดดด้วยนะครับ โอเค อ้าว หมูไหวไหม
ไว้ไว้
เนี่ยมัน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 ชอบแบบ ป้องกัน เอ้า แกจะตายวะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมก็ สู้คนเดียวก็ยากอยู่พอตัวนะครับ ได้ปะแค่หมูได้ปะ
ได้ได้
ขอหิวก่อน ก็ทำไปเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ป้องกันแล้วแบบ รอสวนนะครับเนี่ย นะครับ ก็สู้ง่าย โอ๊ย นี่ครับทำให้ดูอ้าวเจ้าหมูใจเย็น ไม่เป็นไร
โอเค
โอ้แค่หมูมันมันมันกิ้งไปตีไม่ได้แล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าเลือดน้องมันจะพุ่งหาเลยอ่ะ อืม ถึงจะตายแล้วอ่ะ
เทคนิคการเทคนิคการสวนอ่ะดีสุดนะ
ใช่ใช่ ได้ปะ เนี่ยมันมันกันเก่งมากเลย โอ้ยโดนโดนโดนทุบโดนทุบ ผมฮิวก่อน ได้ไหม
น่ะตายละไม่ได้ตายละ
แค่หมูมาก่อนเถอะตายนะ โอ้ โอ้โห
ตายกันตายกัน
โอ้ผมหนีก่อนดีกว่าวะจะตาย
ตาย
เอาเร็วเลย เดี๋ยวตายแล้วครับ โอ้ยแค่หมูหมูเอา โอ้โหมันตายยากจังวะ
เกือบตายอ่ะ
เดี๋ยวตายแล้วอ่ะ
เออมันอึดมากเลยอ่ะ
บอกแล้วมันมันอัปเดตใหม่ตียากขึ้น
เหมือนกัน
มันป้องกันเก่งขึ้น
จะไม่ตายอีกอ่ะ <laughs> มัน
มันอึดจังอ่ะ เออตายแล้วผมโอเค
เออตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วผมโอเคก็ เนี่ยครับก็เป็นถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับสู้ยากนิดนึงนะคุณต้องเตรียมเตรียมใจไว้ด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับหรืออัปเดตหน้านะครับผมโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย